สวัสดีครับอยู่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dark and Darker นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ยังเป็น demo อยู่นะครับ สามารถเล่นได้ถึงวันที่ สิบสอง อาจจะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ เกมนี้ก็มีความน่าสนใจมากๆ ก็เลยลองหยิบมาเล่นดูแล้วก็ติดมาก เพราะว่าเล่นไปวันเดียวเลเวลสิบห้า แล้วนะครับทุกคน เล่นไป แปด ชั่วโมงภายใน หนึ่ง วัน เมื่อวานคลิปไม่ได้ลงด้วยเพราะอะไรก็เพราะว่าติดเกมนี้อยู่นะครับผม <laughs> โอเค เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Battle Royal Dark Fantasy นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีอาชีพนักเวท นักดาบ นักธนูอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอาชีพที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือพระ แต่ว่าความสนุกของเกมนี้ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องลงไปลุย dungeon กับเพื่อนๆสามคนนะครับ พอไปลุย dungeon ไปหาของหาสมบัติแล้วก็ออกมา เอาชีวิตรอดออกมาได้ แล้วก็ต้องสู้กับคนด้วย สู้กับมอนด้วยนะครับ ซึ่งความสนุกของเกมนี้คือมอนเนี่ยมันยากระดับ Dark Souls นั่นเองทุกคน เราสามารถโดนมอนตีตายได้ภายใน สองถึงสาม ที นึกออกไหม มันเลยสนุกตรงนี้นะครับผมต้องระวังคนต้องระวังมอน แล้วก็ต้องคิดให้ดีๆ คิดให้ถี่ถ้วนนะครับว่าเราจะสู้หรือเราจะถอยเนาะอ่ะโอเค เกมนี้บางคนอาจจะไม่เคยเล่นเกมแนว Hunt Showdown หรือ Escape from Tarkov นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้กันนิดนึง อันนี้คือหน้าของสวมใส่เราใช่ไหมครับทุกคน เราสามารถเอาอะไรลงไปใส่ก็ได้ หมายความว่าสมมติ ผมเนี่ยจะไปลุยแล้ว ผมเอาหมวกใส่เข้าไปอ่าเอาของใส่เข้าไปได้แบบแน่นๆตัวเลย แล้วก็ลงไปลุยนะครับ ถ้ารอดเราก็จะได้ของรางวัลกลับมา แต่ถ้าเราตายของที่เราใส่ทั้งหมดอยู่ในนี้เนี่ยก็จะหายไปหมดเลยนะครับผมอ่ามันก็เลยจะมีความยากแล้วก็เราจะต้องระวังให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เราตายแล้วของหายนั่นเอง ถ้าสมมติไปลุยแล้วแบบเราใส่ของแพงๆไปเงี้ยมันก็ค่อนข้างน่าเสียดายเนาะถ้าเราตาย แต่วันนี้เนี่ยผมเหงานิดนึงตรงที่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นด้วยไง มาคนเดียวยังไม่มีใครมา เพราะอะไร ยังไม่มีใครเลิกงานนะฮะอัดเวลาที่ยังไม่มีใครเลิกงานนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นผมจะไปลงลุยคนเดียวด้วยอาชีพพระนะฮะ ก็อย่างที่บอกคือผมอะยังไม่เคยเล่นพระแล้วก็ไปโซโล่มาก่อนเลยเหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยจะคอย support เพื่อนๆอยู่แนวหลังคอย heal คอยอะไรประมาณนี้ ซึ่งการเป็นแนวหน้าเนี่ยไม่ใช่แนวของผมเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าเกมนี้เนี่ยพระเนี่ยสามารถเอ่อเอาชีวิตรอดด้วยการต่อสู้ได้นิดนึงเพราะเขามีโล่กับกระบองนะ อาจจะสู้มอนเก่งในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมายุ่งมายุ่ง อันนี้ก็เป็นห้องรอเนาะ แต่ว่าการที่ไปเจอกับคนอื่นเนี่ยเห็นไหมเขาจะค่อนข้างวิ่งไว ตีไวตีแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช่ทางของเราสักเท่าไหร่นะ ในการจะไปสู้รบปรบมือกับเขา แต่อ่ะถือซะว่าวันนี้มาดูเป็นบรรยากาศละกันนะว่าเกมมันน่าเล่นยังไงสนุกยังไงนะครับผม โอเค ตื่นเต้นเหมือนกัน ไม่เคยลงคนเดียวมาก่อน ไม่ค่อยเป็นกองหน้าด้วย ผมว่าผมโดนมอนตียับยับแน่นอนเลยวะแต่ก็คิดซะว่าเป็นคอนเทนต์นะทุกคน อ่าเริ่มมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกอบบินกอบบิน อย่ามายุ่งอุ้ยกอบบินเยอะจังอะไลเวทไลเวททันไหมอืมโอ้โหดูดิถามจริง ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวกระชากใจ ใจเย็นนะ เออตาย โอเค เริ่มมาก็ จะสีแง่เก๋อยู่แล้ว บ้าเอ้ย เกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้ การฟังเสียงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยผมจะเปิดเสียงเกมเบามากๆตอนนี้คือผมไม่ได้เสียงเท้าใครเลยนะทุกคนปกติถ้าเล่นเกมแบบนี้เวลาเสียงขวามาซ้ายมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินชัดเจนนะฮะแต่ถ้าผมเออๆหน่อยก็นั่นแหละไม่ได้ยินอะไรเลยทุกคนในทุกคนในคลิปอาจจะได้ยินเสียงเกมปกติแต่ว่าในหูฟังผมมันค่อนข้างเบามากๆเลยนะจ๊ะ โอเคเราก็พยายาม loot ของ loot อะไรไปนะ ตรงนั้นเหมือนเป็นบอสเนาะของใหญ่ของใหญ่เกาะขอขอขอ buff ก่อนเพื่อน ใจเย็นอุ้ย อ่า buff โล่ buff damage buff เอ บี เอ บี อ่ะอู้เนี่ย buff พลาดนะฮะอันนี้ไม้กระทาโดนกำแพงก็ไม่ติดนะ ติปตีอือ อือ อือโอเค buff damage มาแบบแน่นๆเพื่อจะได้แบบว่า Survival ได้คนเดียวโอ้ไม่ได้ใช้แฮะของอาชีพคลาสอื่น อ่ะเก็บกล่องก่อนชิวๆเดี๋ยวค่อยเข้าวงนะเพราะว่าตอนตอนนี้เราอยู่นอกวง วงน่าจะบีบมาอีกไม่ช้ามีแต่พวก ขยะทั้งนั้นเลย กล่องนี้ น่าจะเป็นกล่องของดีของใหญ่ อะไรดีๆขอสักหน่อยหนึ่งเถอะได้โปรด ปั๊บ รองเท้าสีเขียวก็ได้อยู่ ถือว่าเอ่อไม่แย่มากนะ คิดซะว่า เรา ได้ของแต่ว่าต้องรอดออกไปให้ได้นะครับถึงจะได้ของอ๋อกอบบินกอบบินนึกว่าคน ผมต้องไปทางนี้เนาะจะได้ไปเข้าวงได้ง่ายๆ แต่ดูมอนเยอะจังวะ อ่ะทุบก่อน โอเค โยนโยนไฟถามทางก่อนมืด โอ้ยโอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มเออ เอาปะล่ะ เอาเว้ยโอ้ยติด ติดข้างบน อุ้ยโอ้โหตีไม่ได้ติดมาเดินมาไอ้หนุ่ม เดินมา เนี่ยเอา เอาอย่าง ตีไม่ได้อุ้ยอืม อืม อืมโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยวงวงบีบวงบีบวงบีบ มันจะสู้กับกอบบิน เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้ ได้อยู่มั้งเฮ้ยได้เสียงเหมือนคนชักดาบ ไหว เจ็บ จ้าเอ๋ มีคนจริงๆด้วยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาใช้อะไรอ่ะทำไมเขาวิ่งไวจัง อุ้ยนักเวทว่ะ อุ้ย ดีนะมีบาเรียจอมเวทจอมเวทมานี่ มานี่ โอ้โหตามไม่ทันหิวก่อนหิวก่อน อืม มานี่ เอ้ยตีโอ้โหวิ่งไปจังวะ โอ้ยมันมันมันตีไม่โดนเออ เออ เออ เดินตามไม่ทันในบ้าเอ้ย ชุดเกราะเราหนักนะครับผมก็เลยเดินตามไม่ทัน การสู้กับคนเป็นพระที่สู้กับคนได้มันช่างยากเหลือเกิน เดินก็ช้าตีก็ช้าไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย ว่าไงจ๊ะทุกคน สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ นะเกมมันก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง ตาเมื่อกี้เจอนักเวทชีเปลือยวิ่งหนีเฉยเลยอะไรวะครับเนาะ แถมเอาเวทวิ่งไวมาด้วยนะ รู้งี้เราน่าจะไม่ไปสู้เขาดีกว่า อยากจะลองตีคนดูสักทีหนึ่ง สรุปโดนเขาตีเอง ทำไงได้อุ้ยตรงนี้กล่องเยอะอยู่ อืม มา เออ พยายามตีหัวด้วยนะโอ้ buff ก่อน buff damage ก่อน ต้องหันหน้า buff ดีๆนะครับ buff ผิดไปโดนก๊อบบี้นิดซวยเลย อืม อืม ขออีกตัวหนึ่งแต่ไหนๆก็ buff แล้วเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม อืม ตายแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ อุ้ยเงินสิบบาท ก็ถือว่าเยอะอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่มากนะฮะ อ่าแหวนนี่มีของให้เก็บด้วยตรงนี้ มีกล่องนั้นอีกแล้วก็มีแหวนอยู่ข้างๆกล่องนะ เหมือนดันกอบบินของจะไม่ค่อยเยอะเลยเนาะเพราะว่าปกติเวลาผมไปลงแบบสามคนนี่ของให้ลืมให้หลับเลยนะครับกล่องหนึ่ง อันนี้ดูไม่ค่อยมี potential เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีของเต็มกล่องอุ้ยเอ้าไม่ตายอีก นึกว่าตายแล้วโอ้โดนกัดฟรีเฉยเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องนึกว่าตายแล้วซะอีกไอ้บ้าเอ๋ย อ่ะยาล่องหน แสดงว่าถ้ามีแมงมุมแถวนี้ก็ต้องมีไห โอ้โหคนคนคน เอาอีกแล้ว เอ้า มือติด อืมขอ buff ก่อนอาจจะยังไม่รู้ตัว ขอ buff ก่อนขอ buff ก่อน รู้ตัวยังยังยังไปไม่รู้ตัวครับทุกคน ไปไปไปสวัสดีครับมาเร็วมาสู้กันหน่อย เอ้า เอ้า หนีกันเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม อืม อุ้ยติด โอ้วิ่งไวว่ะ อุ้ย โอ้ยอืมมา โอ้ยแมงมุมนี่ อืม โอ้แมงมุม น่ารำคาญเป็นที่สุดอ้าวฮิวผิดไอ้บ้าเอ้ย ไปฮิวโดนศพเฉยเลย ขอฮิวก่อน แมงมุมนิดผัด อืม ตายไปซะ เอายังอีกไม่ตายอีก เออ วุ่นวายเหลือเกิน จะฆ่าคนก็ไม่ได้ฆ่า อาจารย์เอ๋ เขาไปไหนแหละเขาน่าจะหนี อ้าว เขา นอนอยู่ตรงนี้นะ น่าจะโดนกับดักตรงนี้ตายนะ <laughs> โอเคว้า ต้องหารังแมงมุมก่อนนะครับน่ารำคาญมากเลย รังมันอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็น ตายได้อะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโดดโดดโดดโอ้ยโอ้ยหยุด อืม โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอทุบรังก่อนโอ้ยไม่ได้ อืม น่ารำคาญเป็นที่สุด ขอบาเลียก่อน ขอฮิวด้วยขอ บัฟก่อนนะฮะ เป็น มาก็จะลำบากนิดนึง โอ้ มืดว่ะ เดี๋ยวขอไปตีไหก่อน เจอกัน แมงมุม โอ้ โอเค มา อืม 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 หมดแล้วยัง หมดแล้วนะโหศพแมงมุมเกลื่อน ผมก็เอาฮิวมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้อยู่แหละ ฮิวแต่วงจะบีบแล้วมัวแต่ยุ่งกับแมงมุม เริ่มไม่ดีเดี๋ยวผมต้องรีบเข้าวงนะฮะ เอ๊ะไป ดูสิเดี๋ยวรูทอันนี้ก่อน รูทกล่องไกลก่อนรูทกล่องไกลก่อนเผื่อจะมีของดีๆให้เราบ้าง ถือว่าเป็นการฆ่าคนที่สำเร็จผลอยู่นะเมื่อกี้ถึงแม้ว่าเราจะจ่ายไปเยอะเกินไปก็ตาม แต่ก็โอเคได้อยู่นะฮะไหนมีอะไรบ้าง มีรองเท้านี่ไงรองเท้าแล้วก็หมวกก็หมวกใส่ไม่ได้นะ มีคบไฟคบเพลิงขอหน่อยละกันขอบคุณครับ ขอมีดด้วยอีกเล่มหนึ่ง เอามาขายเอามาขาย เรียงช่องดีๆหน่อย โอเค ไปต้องไปทางไหนต้องไปทางนี้นะฮะเข้าวงเข้าวงนิดนึง เรียบร้อย ศพพวกนี้นี่เขา loot หรือยัง น่าจะ loot ไปหมดแล้วนะ ผมไปต่อละกัน มีของอยู่ตรงนี้ด้วย ปั๊บ ตาต้องไว การเป็น adventurer นักผจญภัยเราต้องหูตาไว ความโลภเนี่ยมันต้องมา อุ้ยผมได้เสียง warp รอดดิ warp อยู่ไหน น่าจะฝั่งนี้นะ มาจากฝั่งซ้าย วง warp อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ตาเอ๋ นี่ไง วง warp อยู่นี่ แต่ต้องเคลียร์เคลียร์ก๊อปปี้ก่อน อืม ถ้าเราออก warp นั้นได้คือเรารอดนะครับ เออ เออ ตาย ตายยัง เปิด warp เปิด warp เปิด warp นี่ คือการรอดออกไปอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน ในขอขอ loot ก่อน มีอะไรไหม ปั๊บ ไปแล้ว รอด เย่ อ่า ไปดูคนอื่นกันบ้าง ก็ไม่ดูหรอก อันนี้ก็เป็นดันไว้สำหรับโซโล่นะครับ ถ้าเล่นคนดิถ้าเล่นสามคนเนี่ย บอกเลยว่า เดือดเดือด แน่นอน ขอขายของสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปเล่น นี่ผมลองไปเล่นแบบสามคนโดยที่โซโล่ดูไหม อันนี้เป็นบรรยากาศแบบคอนเทนต์เนาะ ไปลุยเดี่ยว ด้วยของสามคนจะได้ให้ดูนะว่ากล่องแบบสามคนเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ผมบอกเลยว่า ทุกคนเข้ามาเป็นทีม ผมไม่น่าจะรอดหรอก แต่ก็มาเถอะอุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็ monster ก็จะเยอะขึ้นด้วย เก่งขึ้นด้วยนะครับ จะไม่ได้ตีง่ายๆเหมือนเมื่อกี้แล้ว บางที monster เนี่ยมาเป็น horde แบบสามตัวสี่ตัวเป็นอย่างต่ำ ไปดูบรรยากาศของล้นๆกันดีกว่า อย่างน้อยเนี่ยก็ออกมาถ้าเรารอดก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะเราก็จะได้ชุดได้อะไรออกมาแบบค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม มาแล้ว โอ้โห มืดจัง ไปหน่อย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ อ๋อ ห้องโถง ห้องโถง ออกไปมีบอสอยู่ฝั่งด้านซ้าย แต่เราจะไม่ไปนะครับ เราจะออกขวา ตรงนี้มี skeleton ปาไฟก่อนเลย โอ้โห เนี่ย อืม มอนมันก็จะ แน่นอาวุธนิดนึง เอาล่ะ ค่อยๆไป เราคนเดียว วิเจ็บ ได้อยู่ เก็บของก่อน เนี่ยมอนก็จะ drop ของง่ายขึ้นด้วยนะครับผม อ่า เนี่ยมาแล้ว ชุดเราเริ่มแน่นแล้วทุกคน อันไหนไม่ใช้ โยนทิ้งไป โยนทิ้งไป เดี๋ยวเรามีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผม buff ก่อน แบบ buff เผื่อไว้ก่อนนะครับผม ดูน่าเยอะไปหมด อ่า โอเค อุ้ย ได้อยู่ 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 เออ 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 อุ้ย ถึก อุ้ย ถึก ถึกเหลือเกิน ตาย มาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ถึก ถึก วับ ยกหลบในชีวิตจริงด้วย เป็นไง เออ มาตัวสุดท้ายเราจะได้ loot แบบสบายๆใจเย็นตีมา ตียัง สวยสวยอุ้ยไม่โดนเออ เออ ลบ ปุ๊บอุ้ยไม่โดน มันก้มต่ำมันก้มต่ำ มันก้มต่ำเหรอ โอเค โอ้ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะรองเท้ารองเท้าสีเขียวเหมือนกันอันนี้บวกแมทพีอันนี้ อุ้ยอันนี้ลด damage ตั้ง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โอเคอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เน้นถึกไว้ก่อนอุ้ยแต่ max เอช พี สี่ก็ดีว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด นะ เอาล่ะ มีอะไรบ้างมีอันนี้อันนี้ผมไม่เก็บไปแล้วกันนะของขาวแบบนี้ของขาวหาง่ายนะครับผม มาดูสำรวจ ตรงนี้ด้วยอ่าของขาวหมดเลยไม่เอาไม่เอา ปะ เหมือนมีคนนัวกันอยู่นะผมได้ยินเสียงแว่วๆน่าจะตรงไหนก็ไม่รู้ อ่ามีอันนี้ เดินช้าลงแต่ว่าได้ความถึกขึ้น หมวกแบบอัศวิน อ่าของเขียวนี่น่าเก็บมาขายอยู่นะ แกะกันต่อไป เดี๋ยวต้องรีบเข้าวงแล้วไป เร็วหน่อย นี่ไงชุด อ่า แน่นชุดแล้วตอนเนี้ยดูความช้าในการเดินด้วยช้าแบบเห็นได้ชัดเลยทุกคน กล่องสุดท้ายของห้องนี้ น่าจะหมดแล้ว ไม่น่าจะมีแล้ว เอาล่ะรองเท้า กับ Morning Star ใหม่อันนี้สามสิบหกอันนี้ยี่สิบหกโอ้ยอันนี้ทิ้งไปเลย ใส่อันใหม่มา เยี่ยม เข้าวงกันดีกว่า ไปเถอะ ก่อนที่จะสายเกินไป ขอ buff ตรงนี้ก่อนด้วยขอบคุณครับ buff ที่ทำให้เราถึกขึ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ ใช่ไหม วิ่งทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับผมมันเป็นเหมือน barrier ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ เอาล่ะผมขอเข้าวงก่อนเล่นแบบ safety first ปลอดภัยนิดนึงไม่รู้จะเจอคนหรือเปล่า ส่วนใหญ่แบบนี้คนเขาก็โอ้โห อะไรวะนะ อ๋อมีคนมาฟาร์มแล้วตรงนี้ ซอมบี้ตายเต็มเลย มีเปิดห้องลับไว้ด้วยนะ ต้องระวังนิดนึง เอาล่ะ เหมือนจะ ไม่มีคนนะ ก็เถอะอุ้ยเขาไม่ได้เปิดกล่องนี้ไม่เห็นเหรอ ดีเลยถ้าเขาไม่เห็นเราก็ ขโมยสิจ๊ะ สรุปโดนตุ๋ยหลัง เพราะเขารออยู่ รองเท้าอันนี้ไม่เก็บละกันเนาะ ของ มีหินในพวกนี้หินผมก็ยังไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรได้นะครับ ค่อยๆเดินไป แบบใจเย็นๆ ห้องนี้มีคนไหม โอ้แต่วงมันบีบมาฝั่งนี้เดี๋ยวรอดูวงก่อนนะครับว่าวงจะไปฝั่งไหนเราจะได้ทำตัวถูกนะตอนนี้วงจะสุดแล้วไปยังไงจ๊ะวง อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปห้องกลมตรงนั้นก็ได้เนาะ คิดว่า เหมือนตรงนี้มีคนผ่านทางมาแล้วแน่นอน แต่ตรงนี้ เหลือ monster ให้ตัวหนึ่ง เออ เออ อุ้ย ตรงนี้มีทางลับด้วย แต่ว่าไม่รู้ไปทางไหนนะ อันนี้คืออะไร ขอส่องก่อน มีคนไหม ขอส่องก่อน เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่มีไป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  มาคนเดียวก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็มีคนเหมือนจะมีคนมาฟาร์มแล้วนะ น่าจะ ถ้าเราไม่เจอคนก็ถือเป็น นิมิตหมายที่ดี เออ ความโชคดีของเราคือการตอนนี้ที่เรายังไม่เจอคนเลยนะครับผมแม้แต่คนเดียวแต่ว่าเขาเอา buff heal ตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้น่าจะฟาร์มเกลี้ยงแล้วไม่มีไม่มีของเนาะ งั้นผมไปดูห้องต่อไปแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอุ๊ย ห้องนี้มีคน สองคนอยู่ตรงนั้น เอาไงดี สามคนเลยเขาตีสามเขาตีสามเหมือนเขาจะเห็นปะ เขาจะเห็นเราหรือเปล่า เหมือนเขาจะเห็นเราหรือเปล่าแอบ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 ก่อนแอบก่อนครับ โอเคโอเค เขาลงมา เอ้ยเขา มันเห็น มาเห็นอะไรตรงนี้อุ้ยขอขอนักบวชไปคนหนึ่งเถอะอืมขอนักบวชคนหนึ่ง ขอนักบวชคนหนึ่ง เออ เออเออ ตาย ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์แอบมองยังจะมาเห็นอีกโอ้เกือบตายอีกทีเดียวเอง บ้าเอ้ย ก็เกมก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับถ้าไปเล่นกันสามคนก็สนุกมากแนะนำว่าหาเพื่อนไปเล่นนะครับแล้วเราจะ ได้บรรยากาศดื่มด่ำความสนุกสนานที่เต็มที่แล้วก็ มีมแน่นอนผมเจอช็อตตลกตลกหลายช็อตแล้วอย่างการแบบฝั่งตรงข้ามจอมเวทไล่ยิงใส่โดนตัวแท้งตัวเองบ้างหรือผมเองที่กด buff ผิดในช่วงชุลมุนแล้วแบบไป buff โดนฝั่งตรงข้ามแล้วเพื่อนตายอะไรเงี้ย นะครับผมก็เอาบรรยากาศมาให้ดูขำๆละกันไว้เดี๋ยวตัวเกมออกมาแล้วมาดูกันอีกทีนึงเนาะว่าผมจะเอามาเล่นหรือเปล่าหรืออยากให้ผมเล่นไหมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่รับชมจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันได้นะฮะหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยผมอ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย เกมกาก